สวัสดีพี่ทุกท่านนะครับทางแฟนเพจ Muaythai2000 ครับ
รถเชียร์ไว้แล้ว
Muaythai2000 นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ
ฝีมือดากี้ฝีมือ
ทีมงานมาเช็คฟิตเพชรอพิมลศรีครับ เพชรลูกมะขามหวานหรือว่าเพชรสวรรค์สร้างมันจา ที่ค่ายมวยของอบต.เบี้ยว ลูกมะขามหวานทองอินไม่สอนนาราเลยครับ กาญจนาซอย2ครับ เพชรมีโปรแกรมนะครับ คู่เอก7สีอาทิตย์นี้ครับ เจอกับเพชรรุ่งเรืองออสตึกแดง ส่วนอีกคนหนึ่งตรงนี้ดากี้ก็มีรายการเหมือนกันนะครับจะเจอกับตักศิลาชอ5พยัคฆ์ครับคู่นี้ก็ดุเดือดกันมาที่นครศรีธรรมราชนะครับพี่สมคิดศรีวิชัยสวัสดีครับ กาญจนาซอย2ตกมากๆเลยพี่โคตรหนักเลยครับ ตอนนี้เพิ่งเบาลงครับ เน้นศอกนะครับเพชรไฟนี้ครับ เจอกับเพชรรุ่งเรืองออสตึกแดงครับ เพชรรุ่งเรืองซ้อมอยู่ค่ายเฮียตีที่199นะครับคู่เอกเจ็ดสีอาทิตย์นี้แหละครับน่าดูมากๆครับเพชรนี่เก๋าแล้วก็ครบเครื่องนะครับ ดูครับดูวิธีการซ้อมก่อน
4,000
เอาถามคุณพี่หน่อย ล่อเป้ากี่ยกพี่
6 ยกครับ
6 ยกนี่ผ่านมากี่ยกแล้วครับ
ตอนนี้ผ่านมา4 ยกครับแต่วันนี้เบาแล้ว4
ผ่านมา4
ยก
ยกก็เริ่ม
วันนี้ยกสุดท้ายวันนี้เบา
วันนี้เริ่มเบาแล้วพรุ่งนี้ก็ คุมน้ำหนักเน้นไปตรงนั้นดีกว่าเนาะ
ครับผม
ดูการฟิตซ้อมต่อครับ6 ยกนะครับนี่4 ยกแล้วครับดูระบบการหายใจดูเนื้อตัวของเพชรอภิมลศรีครับ เรื่องของส่วนสูงไม่ต้องดูครับเล็กกว่าแน่ครับแต่ความเก๋านี่ไม่ต้องห่วงครับ กระดูกนี่ว่ากันว่าต้มน้ำซุปไม่เปื่อยครับคำนี้ใช้เมื่อไหร่ก็ไม่เชย คนนึงก็ดากี้ครับดากี้สนุกแน่ครับเจอตักศิลาครับคู่เอกอตกนะครับอมรินทร์34ก็ต่อจากช่อง7เลยอ่ะ เดี๋ยวดูครับ2นักชกจากค่ายลูกมะขามหวานของอบต.เบี้ยวเนี่ยจะเข้าวินคู่หรือเปล่านะครับอาทิตย์นี้นะอาทิตย์นี้4 ยกแล้ว ดูระบบการหายใจครับดูเนื้อตัว สบายๆนะครับเบิร์ดครับ น้ำหนักปล่อยๆนี่59ถึง59กิโลครึ่งประมาณนั้น เดฟครับอันนี้ช่างภาพ Muaythai2000 นะครับ เมีย3ครับ ลูก2เดี๋ยวคงได้พูดคุยกับพี่เบี้ยวนะครับพี่เบี้ยวอยู่ข้างล่างนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวขอดูภาพการซ้อมของ เพชรก่อนครับดูเนื้อตัวครับ พี่เม้งพีเคครับเทรนเนอร์ของเกียรติกรินโปรโมชั่นนะครับ เทรนเนอร์ท่านนี้กำลังจะทำเด็กธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งครับ เจ้าของดาวรุ่งผีพุ่งใต้ให้กลายเป็น แชมป์โลก
ย้อนยุคสักไป
ชื่ออะไร
พี่ดาวดอน
เทรนเนอร์ก็นักมวยเก่านะครับพี่ดาวอุดร รอเป้าให้กับพี่เพชร ดูครับระบบหายใจเนื้อตัวทั้งสองท่านเลย รักใครชอบใครครับคู่เอกจะเสียอาทิตย์นี้ครับ เพชรก็ซื้อไปที่ความเก๋า สมองมวยครับ ส่วนเพชรรุ่งเรืองก็นั่นแหละครับ ได้เรื่องของรูปร่างครับ ใหญ่กว่า สดกว่า มันคืออะไรอ่ะ เข้าร่วมกล้องคืออะไร
ก็เหมือนเขาจะเหมือนแค่วิดีโอคอลพี่อะ
อ๋อแล้ววิดีโอคอลมาแล้วจะยังไงอ่ะเราก็ไลฟ์สดไม่ได้
ได้ก็เขาจะเห็นหน้าพี่ด้วย
อ๋อ
เหมือนวิดีโอคุยกันนะว่าก็ไลฟ์สดอยู่ด้วยแล้วเรียกเข้ามา เหมือนที่กดปุ๊บ
แล้วถ้าไม่เอาได้ปะ
ฮะ ยกเลิกกันนะ
นะครับ เพชรอพิมลศรีครับ
สวัสดีคนดูทั้ง 35,000 คนด้วยนะฮะ
คนดูโคตรเยอะเลย สุดยอดจริงเลย
นี่ สวัสดีคนดูทั้ง48ล้านคนนะครับผม มีอยู่ตึงหนึ่ง จบแล้ว เมื่อสักครู่กี่ยกเลย ไม่ถึง6ยก4ยกเอานี่เบาแล้ววันสุดท้าย ลงก่อน คุยกับพี่เบี้ยวดีกว่า พี่เบี้ยวสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่กุหลาบขาวบอกว่าพี่เบี้ยวเนี่ยเกือบจะไปกับโควิดละ
ครับก็ลูกพี่ผมที่ผมนับถือมากนะก็เขาเป็นคนช่วยชีวิตผมไว้นะพี่กุหลาบขาวเนี่ยเป็นคนที่สุดยอดมากนะฮะ
อ่าฮะ
ผมก็นับถือท่านมากๆเลยที่ว่าพอผมไม่นอนโรงพยาบาลที่ครั้งแรกไม่ไหวแล้ว
ครับ
นะผมก็เลยโทรหาพี่กุหลาบขาวแล้วก็พี่ชัยพยับบอกว่าช่วยย้ายผมหน่อยพี่ผมติดโควิดจากคนมวยเขาก็ไม่รู้นะ
อืม ครับ
ติดยังไงผมบอกว่าผมอยู่2 วันน่ะผมไม่รอดแน่ผมตายแน่นะ
เออ
แล้วทีนี้เขาก็เลยช่วยประสานไปยังนายกท่านนายกสมนึกเดชากุลน่ะนายกเทศบาลนนทบุรีช่วยย้ายผม
ท่านสมนึกที่ไว้หนวดหน่อยนะที่จัด่เรือยาวอ่ะ
ใช ใช่โอ้โหสุดยอดมากคนนี้นะคนนี้ถือว่าเป็นบุคคลที่ว่าสุดยอดในหัวใจผมเลย
อ่า ครับ
ผมก้มกราบตีนผมก็กราบนะพี่ไม่ว่าพี่กุหลาบขาวท่านนายกพี่ ชัยพยับพอหอมกลิ่นพวกนี้นะเป็นคนที่มีบุญคุณกับผมมากเป็นคนที่ช่วยชีวิตผมเลย
ถือว่าช่วยชีวิตเอาไว้เนาะ เออ
นะเพราะว่าผมโทรไปหาพี่กุหลาบขาวพี่กุหลาบขาวโอ้โห ช่วยเต็มที่เลยโทรกิ้งก้างแกประสานงานให้หมดเลย
เออ
นะแล้วตอนหลังบอกว่าเขาย้ายไม่ได้นะโรคนี้เขาห้ามย้ายอะไรคนโรงพยาบาลเต็มอะไรเนี่ย
เออ
ผมก็ไม่รู้ทำไงผมก็โทรหาพี่กุหลาบขาวอีกกับพี่ยับอีกเขาก็โทรไปเร่งนายกให้นายกผู้จัดการให้โอ้ที่นายกก็โทรไปหา
เออ
แถวกระทรวงอะนะ
ครับ
ให้ผมได้ย้ายอะ ผมวาสนาผมยังไม่ตาย นะผมต้องยอมรับว่าพี่กุหลาบขาวเป็นคนในหัวใจผมเลยนะสุดยอดมากเพราะว่า
ถือว่ารอดตายจากโควิดมาครั้งนี้เป็นไงพี่
ก็ดีนะ
ฮะ
รู้จักหลายสิ่งหลายอย่างรู้จักปกป้องตัวเองเป็นยังไงรู้จักว่าไม่หวือหวาไม่อะไร
รักสุขภาพมากขึ้น
ออกกำลังกายรักษาสุขภาพทำให้คนไทยทุกคนเลยนะตื่นตระหนกกลัวพยายามป้องกันรู้จักระเบียบรู้จักอะไรถือว่าเป็นเรื่องดีคนไหนที่
<laughs> อ่า
ไม่รอดก็ถือว่า ทำมาแค่นั้นคนไหนที่รอด
เออ
ก็ ถือว่า
คนที่ไม่รอดก็ถือว่าหมดเวรหมดกรรมไปแล้วกัน
ดี ใช่ใช่ใช่
<laughs> อ้าวครั้งนี้รอดจากโควิดมาได้นะครับนอนโรงพยาบาลกี่วันพี่
นะ ครับ นอนโรงพยาบาลของผม36 วัน
โอ้
ออกเข้าพ่อแมทธิวออกพ่อแมทธิวเลย36 วันเต็มขอขอบคุณพี่กุหลาบขาวมากด้วยพี่กุหลาบขาวนี่
<laughs> อ้าวขอบคุณใครบ้างครับเที่ยวนี้
ขอบคุณไม่ว่าจะเป็น พี่กุหลาบขาว
นายกสมนึก
ท่านนายกสมนึกเดชากูลท่านพี่พยับพอหอมกลิ่นแล้วก็ขอบคุณแม่แดงฮะ
ครับ
แฟนภรรยาของท่านประธานทุนเกียรติเพชรโทรหาทุกวันนะผมว่าผมไม่รอดแล้วนะแม่เขาร้องไห้ใหญ่เลยเขาร้องไห้แบบ
กำลังใจสำคัญเนาะ
กำลังใจสำคัญครับ
อืม
ขอบคุณเลยแล้วก็ขอบคุณสถานที่สถานบำราศนราดูร
ครับ
โอ้โหนี่บริการสุดยอดมาก
เอกไปนอนมาคืนนึง
จากหน้ามือไปหลังมือเลยเอก
ครับ
จากเขาไม่กลัวเลยเขาทำให้เราทุกอย่างอาบน้ำให้เราทุกอย่างเอาเครื่องไม้เครื่องมือของเขา
เออ
หมอออกมาตรวจใกล้ๆเลยเขาไม่เคยกลัวเลยโควิด
เออ
พยาบาลพวกพยาบาลนี่โอ้โหบริการอาบน้ำให้ตี 4อาบน้ำทาแป้งให้
โอ้โห
โอ้สุดยอดมากบำราศนี่ถือว่าเป็นโรงพยาบาลนี่ผมบอกว่าในหัวใจผมเลย
ดูแลเหมือนเราเป็นคนในครอบครัวเขาเลยเนาะ
โอ้ครับดูแลไม่ว่าคนจนคนยากคนจนคนอะไรเขาจะ
เออ
ดูแลเสมอภาคเลยไม่ว่ารู้เหน็ดเหนื่อยเลยตอนนั้นเขาบอกว่า ผมถามเขาว่าเอ้าคุณทำไมมาทำ2-3 วันคุณไม่พักผ่อนเลยเขาบอกว่าตอนนั้นอ่ะเขาทางโรงพยาบาลมีนโยบายให้ทำเกี่ยวกับพวกนี้
ครับ
ต้องมาช่วยกันไม่รู้จะเหน็ดจะเหนื่อยเลยบางคนควงเวร2 คืน 3 คืน 2 คืน 3 คืนเลยโอ้ต้องสุดยอดมากสถานที่บำราศนราดูรเนี่ยถือว่าสถานที่สุดยอด
ครับ อ้าวถือว่าเป็นวิทยาทานกับทุกท่านนะครับพี่เบี้ยวก็เป็นอีกหนึ่งท่านที่ก็รอดมาได้จากโควิดนะครับก็อยากจะส่งต่อตรงนี้วันนี้อยากจะบอกว่าให้ทุกคนรักษาสุขภาพดีๆเนาะพี่เนาะ
ครับ ผม ใช่ครับคือหมอก็บอกว่าผมเนี่ยรับเชื้อเยอะ
อ่า
แล้วให้ยาเนี่ยโอ้โหให้ยากินยาเยอะแล้วก็ให้ยาฆ่าเชื้อเนี่ยไม่ต่ำกว่า50 กระปุก
พี่อายุไหนแล้วครับ
ฮะ
อายุไหนแล้วครับ
อายุผม57
57แล้วแต่ก็อายุเยอะด้วยเนาะใช่ไหมครับ
ใช่ แล้วมีเบาหวานมีความดันด้วยผมอ่ะ
ครบเลยแพ็กเกจนี้
แต่ บังเอิญไปนอนโรงพยาบาลเบาหวานไม่ขึ้นเบาหวานอยู่120 119 120ความดันอยู่116 120 130อย่างเงี้ยเป็น
ยังมีความโชคดีในความโชคร้ายแสดงว่าโควิดเที่ยวนี้มาหาพี่คือมาเตือนสติ
บังเอิญดีมาก ใช่ โอ้
ว่าคุณต้องดูแลสุขภาพตัวเองแล้วนะ
ใช่ใช่ใช่เราต้องดูแลตอนนี้เขาให้พักผ่อน6
ถือว่าเป็นอย่างนั้นแล้วกัน
เดือนให้วิ่งออกกำลังกายให้เพราะว่าพวกยานี่มันต้องตัวยานี่มันจะมีผล
อ่า ครับ
อยู่กับร่างกายเรา6 เดือนนานถึง6 เดือนเลย
อือฮึ
เราจะออกเหงื่อออกกำลังกายผมวิ่งทุกวันครับนักมวยนะ
ครับ
ผมวิ่งทุกวัน
พูดถึงสองนักชกบ้างเอาเพชรอพิมลศรีก่อนเที่ยวนี้ใช้สีเสื้ออะไรครับ
อพิมลศรีครับของ
เนื่องจาก
เนื่องจาก วัน3 วันก่อนเนี่ย
ครับ
ทาง เจ้านายหรือว่าเจ้านายเก่านะ
ครับ
ท่าน รองผู้บัญชาการภาค 3นายอ้อฮะก็ให้ลูกน้องคือพี่ธานี
อัครเดชพิมลศรี
ใช่โทรมาบอกว่าเพชรเป็นยังไงถามข่าวข่าว
ครับ
ชกเมื่อไหร่อะไรเงี้ยผมบอกชกช่องเจ็ดนี้โอ้อย่างนี้นาย
อ่า
เขาขอใช้อะไรได้ไหมตอนนี้นายเขากลับมาแล้วคือพ่อแม่พ่อนายเนี่ยเป็นนักมวยเก่า
เออ ครับ
นายอ้อเนี่ยเป็นมวยเก่าเขาก็อยากสนับสนุนเด็กอะไรเงี้ยอยาก
เออ
จะช่วยวงการมวยอะไรเงี้ย
ครับ
ให้ดูวงการมวยมันเป็นศิลปะประจำชาติเขาพูดไปพูดในทางที่ดีมากเลยฮะท่านผู้การอ้อเนี่ย
ครับ
ก็ท่านก็เลยบอกว่าขอใช้อพิมลศรีนะครับผมก็บอกครับจะใช้กี่คนบอกเลยค่ายผมใช้ให้หมด
เออแล้วเพชรวันนี้ท่านไม่อัดฉีดสักหน่อยเหรอไฟนี้อ่ะ
สำหรับนายอ้อ ก็ ท่านบอกว่าตอนนี้ก็ให้ชกไปก่อน ชกก่อนไม่เป็นไรเรื่องอัดฉีดเรื่องอะไรเนี่ย
ได้ ครับ
ท่านบอกว่าทีหลังไม่เป็นไรเราเมื่อไหร่ก็ได้เราไม่มีปัญหาเพราะว่าให้รอดูสถานการณ์
อ่าฮะ เออ
มันไปก่อน
ก็อัดฉีดนักมวยด้วยอัดฉีดพี่เบี้ยวด้วยเนาะ
ใช่ ไม่เป็นไรเราผมไม่มีปัญหาหรอกครับขอให้ผู้หลักผู้ใหญ่มีความสุขทางใจเขาไม่ได้หวังอะไรนะเขาหวังความสุขทางใจผมไม่เป็นไร
เออ ครับ
นะส่วนผมก็ทำเอาแฟนคลับทำเอาใจพี่น้องแฟนมวยไปว่าผมทำมวยด้วยความรัก ด้วยความจริงใจ
เจอกับเพชรรุ่งเรืองเป็นยังไงครับ
ก็ไม่คิดอะไรมากก็คือหมัดมวยนะ ทีนี้เราก็ไม่ได้ว่ามวยเราทุกตัวแหละแต่ว่าที่ว่าเขาจะสูงแต่เขาก็เก่งเล็กขึ้นมาสูงขึ้นมาเราก็ไม่เป็นไรก็ต่อยได้ก็มีการวางแผนกันแก้เกมกันไปใครก็
จุด ครับ
คือพูดง่ายว่าเอาร่างกายไว้ก่อน
เออ
เดี๋ยวการแก้เกมข้างบนเวทีว่ากันไป
จุดที่เราดีกว่าเขามีอะไรบ้างครับ
คือตอนนี้มวยมันจับไม่ได้กวาดไม่ได้ไง
ครับ
แล้วก็อาจจะดีกว่าเขา
อ่า อ่าฮะ
ยืนเขาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
ครับ
เขาเป็นมวยเข่าเก้งก้างเดินเข้ามาแทงขวามีศอกขวามีแทงขวาอะไรเงี้ยตรงเนี้ย
ครับ
ก็ว่ากันไปนะฮะ
ออกอาวุธใครเร็วกว่า
เราน่าจะเร็วกว่านะเพราะว่าดูเขาต่อยกับ
ความเก๋าไม่ต้องถามนะ
เจ้าปืนกล
ครับไดมอนด์98
ของผมปืนกลนี่ผมแพ้2
ครับ
ครั้งชนะครั้งหนึ่งแล้วผมต้องไป3 ยกผมต้องไปต่อตลอด
อ่าฮะ
มาแพ้ไป4 ยกผมต่อตลอดมาแพ้ยกไปปลายนิดนิด
อ่า ไม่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  ไม่ได้ยังไงอะ
นะ
แล้วมีอะไรที่ไม่คือไม่เขาเรียกว่าไม่อะไรนะ
คือ
สามคนเนี่ยเขาจะแพ้ชนะกันมาอยู่ใช่ไหมเพชรรุ่งเรืองก็แพ้ให้กับปืนกลเหมือนกันเพชรนี่เคยชนะทีนึงแพ้ทีนึง
ไม่อะไร ครับ แพ้ปืนกล ใช่ เคยชนะที่หนึ่งชนะที่หนึ่งแล้วก็ชนะน็อกด้วย
อ่า
แล้วก็มาต่อยกันอีก2 ครั้งนี้คือเพชรไปต่อตลอด
อืม
เราพลิกปลายๆแต่วันนี้เราได้ความรู้เวทีไปสัก5 เดือนแล้วเนี่ย ก็คอยดูร่างกายแต่ว่าการซ้อมดีเก็บตัวดีอะไรดีทุกอย่างอะ
ดูสภาพร่างกายระบบหายใจเป็นไงบ้างครับตอนเนี้ย
ระบบหายใจไม่มีปัญหาปั้มโอ้โหเวลาปั้มมาดูดิตัวใหญ่รุม2รุม3รุม2รุม3 นั่น
ครับ ปล่อยกี่โลพี่เบี้ยว
ปล่อย59
ทำกี่โลครับ
ทำประมาณ4 โล3 โลครึ่ง4 โล
พี่กัด121นี่ถือว่าบีบไหมครับ
ไม่เป็นพิกัดที่ดีมาก
อ่าฮะ
พิกัดที่ดีมาก
อ่า พี่เพชรอายุเท่าไหร่แล้วพี่
ตอนนี้25
25จากโคราชเนาะ
ครับจากโคราช
อืม ก็มั่นอกมั่นใจ
ก็ ถามมั่นใจก็ตีอย่างเดียวคือเขาสูงอะนะ
ครับ
ถ้าไม่สูงอะเพราะว่าเราไม่เคยแพ้มวยเข่า ขัดชัยยิ่งใหญ่กว่านี้เราไม่แพ้เลย
อืม
นะฮะขัดชัยเที่ยวหลังโดนน็อกเลยแพ้เรามา 3 เที่ยวเที่ยวหลังโดนน็อกเลย
ครับ อีกคนนึงดากี้พี่พูดถึงหน่อย
ครับไอ้เจ้าดากี้เนี่ยตอนนี้ก็มาปรับสไตล์การชก ว่าเพราะว่าทางสคบหรือว่าทาง
สบค
สบคใช่ไหม
ครับ
เขาไม่ให้การจับไม่ให้การปั้มกันนี่จากโควิดนะแต่ว่าเราก็มาปรับ
อืม ตามคู่มือมวยเนาะ
เราก็มาปรับ
ครับ
ไม่ต้องจับดันแทงดันฟันดันแทงดันฟันดันแทงเดียวเดินไม่หยุดฮะดากี้ไม่ห่วงเขาหรอกดากี้เขาเป็นมวยที่ไม่น่าห่วงแพ้ชนะไม่รู้ว่าสนุกแน่ดากี้อ่ะ
อืม ครับ สู้แน่นอนเนาะ
โอ้ดากี้เนี่ยต่อยมวยเนี่ย
ไฟก่อนเจอกันมาเป็นไงบ้างครับ
ผมชนะมาครับ
อ่าฮะวันนั้นเป็นยังไงบ้างพี่
ที่ใต้ก็วันนั้น3 ยก เราเป็นรอง 3-4-1 นะ
ครับ
คือเขาแบบว่าเขาไม่ตั้งเขาตั้งไว้เวลาเราจะตีเขาหักเหลี่ยมหักเหลี่ยมอะไรเงี้ยวันนั้นพอยก4เราจับได้ปุ๊บว่าจ่ายตังค์เลย
อ่าฮะ ครับ
แต่เที่ยวนี้เราก็ไม่จับละเราไปจับดันฟันดันแทงดันเข้าไปดันเข้าไปเดินให้สุดอะ
หยุดโควิดไปตอนนี้น้ำหนักปล่อยๆเท่าไหร่อะครับ
น้ำหนักดากี้139ก็ทำได้นะ
กิโลพี่
139น่าจะ63 โล
เที่ยวนี้ชกกี่โลครับเอ้ยกี่ปอนด์
ช่วงนี้ 142
142ถือว่าโอเคไหมพี่
ก็ไม่เป็นไร
ทำเยอะไหม
ก็ไม่เป็นไรคือเขาไม่สูงเราไม่กลัวเท่าไหร่
อ่า
ก็ทำประมาณสัก 3 โลครึ่ง
อ้าวบอกกับแฟนมวยหน่อยครับว่าของอบตเบี้ยวเนี่ยขึ้นวันอาทิตย์2คนเลย จะวินคู่วินเดียวหรือว่า
ครับ
ยังไงพี่
ก็คือไอ้มวยผมเนี่ยเป็นมวยที่ว่า นะชกให้ถูกใจพี่น้องแฟนมวยแล้วกันแฟนคลับผมเนี่ย จะต่อก็ต่อจะร้องก็ร้องได้เพราะว่าผมเป็นคนทำมวยด้วยความใจรักการฟิตซ้อมผมไม่เคยเป็นรองใคร และการบำรุงการดูแลนักมวยเนี่ยผมไม่มีเป็นรองค่ายใหญ่ นะผมจะสรรหาพวกเครื่องกินมันกินอะไรบ้างที่เด็กมีกำลังกินอะไรพวกโปรตีนพวกให้น้ำเกลือแคลเซียมยาบำรุงของผมไม่มีเป็นรองค่ายใหญ่
บำรุงถึง
โอ้ไม่ต้องไปถามถึง
พี่เบี้ยวกี่ปีในวงการมวย
โอ้ผมก็เข้ามานานนะตั้งแต่ผมสมัยอยู่เมืองชัยภูมิอ่ะ ตั้งแต่หน้าบุญเรืองเมืองชัยภูมิอ่ะตั้งแต่ฟ้าที่ทองเนี่ย
30 ได้ไหม
ก็ประมาณนี้ครับ
เอาขอบคุณครับพี่เบี้ยวครับ30 ปีในวงการมวยครับการันตีนะครับพี่เบี้ยวลูกมะขามหวานครับ ทั้งสองท่านนะครับ ที่จะทำศึก วันอาทิตย์นี้ครับ ดูเล่นกระสอบเลยครับเพชรกับดากี้ สวัสดีพี่ต้นตอกำชัยนะครับ พี่ศักดิ์นรงค์หัดจำนง พี่สรรเสริญ สวัสดีครับทุกท่านฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับพี่พุทธิพงษ์จันทโชตินะครับ มีคำถามอะไรก็ส่งเข้ามาได้นะครับ เอาเอกวายุหน่อยแล้วกันระหว่าง เป็นไงบ้างครับตอนนี้หยุดไป
ครับ
กี่เดือนแล้ว
ประมาณ4 เดือนครับ
4 เดือนไฟสุดท้ายต่อไปกับใครครับ
ต่อยกับเพชรสงวนเอราวัณ
เพชรสงวนผลปรากฏว่า
ครับ
ผลวันนั้นเป็นไงครับ
ชนะครับ
ชนะ
ครับ
หยุดไป4 เดือนแล้วตอนนี้ขึ้นรายการยังครับ
ยังครับ
อยากเจอใครดี
ฮะใครก็ได้ครับเวท
1 2 3เลือกให้หน่อยมีช้อยไหม
100 ไม่มี
ในความรู้สึก
ผมได้หมดเลยครับไม่ซีเรียส
เวทเท่าไหร่ครับ
ฮะ
เวทเท่าไหร่
19 20
19 20 19 20นะครับผมประมาณนี้พรุ่งนี้คงจะมีรายการออกมาเพราะว่าพี่เบี้ยวจะเข้าไปที่บริษัท
ครับ
เกียรติเพชรขอบคุณครับฝากแฟนมวยฝากแฟนมวย
ก็รอรายการอยู่ครับผมถ้ามีรายการก็เต็มที่ครับผม
ขอบคุณครับ
ฟิตรอครับผม
ครับ <laughs> อ่ะ ดูต่อครับ ดากี้กับเพชร ดากี้ลูกมะขามหวานเพชรอทวีศรีครับ อาทิตย์นี้นะครับ2ตัววินหรือเปล่าครับช่องเจ็ดสีกับอตกครับ ดูเนื้อตัวดูการฟิตซ้อมประกอบไปด้วยครับ ก็นำมาให้แฟนมวยได้ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพจ Muaythai2000 ด้วยนะครับ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับผม บทสัมภาษณ์พี่เพชรเดี๋ยวนำมาฝากในแฟนเพจนะครับ รวมไปถึงดากี้ด้วยครับ เป็นข้อมูลในการประกอบการรับชมกัน นิดนึงพี่แนะนำตัวเองหน่อยครับ
ผม อดีตชกมวย ผมชื่อ ฟ้าทองเมืองชัยภูมิครับ
อะไรนะ
ฟ้าสีทองเมืองชัยภูมิครับ
ฟ้าสีทองเมืองชัยภูมิชัยภูมินะครับอ่ะก็ดูแลการฟิตซ้อมของนักมวยทั้งสองคน
ครับผม
เอาพูดที่เพชรก่อนพี่เป็นไงบ้าง
ก็ ร่างกายเต็มร้อยครับ
อืม แล้วก็การเจอกับเพชรรุ่งเรือง พี่มองว่ายังไงบ้าง
ผม ไม่หนักใจครับ
ไม่หนักใจ
ครับผม
เชื่อตรงไหนตรงที่เป็นจุดที่เราจะเอาไปชนะ ที่เราดีกว่า
แบบ
ความเก๋า
ความเก่า
หนึ่งละอะไร
ร่างกาย
ร่างกาย ร่างกายก็เต็มที่เต็มถังไฟนี้นะครับ
ครับเต็มร้อยอ่ะ
แล้วมีอะไรอีก จังหวะของอาวุธ
ของเราน่าอยู่เหนือกว่า
เร็วกว่าไหม การแก้เกมบนเวที
น่าจะ แน่ดีกว่า
แล้วหนักใจตรงไหนบ้าง เขาใหญ่เขาสด
เขาใหญ่สุดแต่น้ำหนักสิครับ
อ๋อน้ำหนักเป็นยังไงพี่
เขาอาจจะลดเยอะ
อ๋อมองว่าเขาอาจจะทำเยอะใช่ไหมน้ำหนักนี้ถูกไหม
ครับ
เพราะว่าปล่อยเรานี่59เขา61
ครับ
ดูเขาอาจจะทำเยอะกว่า
61 60ครึ่งด้วยมั้ง
61ครึ่งด้วย เขาอาจจะทำเยอะกว่า
ครับ
แล้วต่อยช่อง 7ตอนบ่ายๆนะ
แต่ร่าง ครับ แล้วก็ เราซ้อมเต็มที่
แล้ว
100%
ของเราก็เต็มที่ 100%
ครับผมเปีย
อีกคนนึงอะดากี้อะ
ดากี้โอ้ยสุดยอดเหมือนกันครับ ให้อย่างงี้เลยครับ
สนุกแน่
ครับผม
นะครับแต่ว่ามีการปรับเปลี่ยนยังไงบ้างเพราะว่า ตอนนี้เขาแยกเร็วนะวงใน
ก็คิดว่า ฟันแทงก็ได้นะ มีจับอ่ะ
ไม่จับก็ฟันแทงก็ได้
ฟันแทงครับผม
ฝากแฟนมวยหน่อยพี่สองนักชกจากลูกมะขามหวาน พูดฝากแฟนมวยหน่อยเชียร์ได้ไม่ได้
ก็ยังไงก็ขอ เชิญเซียนมวยทุกท่านครับเชียร์ลูกมะขามหวานดาเด้อ
ครับ
การฟิตซ้อม
เอา
100% ครับ
เป็นภาษาถิ่นเลย
ภาษาถิ่น ครับ ขอใจ ซอยเชียร์ลูกมะขามหวานให้เด้อครับ
อ่าฮะ
ลูกมะขามหวานเต็มร้อยครับการฟิตซ้อมครับหัวใจเต็มร้อยครับ
หัวใจมาก่อนอยู่แล้วขอบคุณครับ
ครับผม
เขาซ้อมอะไรบ้างครับพี่ตอนเย็นนะครับ ตอนเย็น มีเตะเป้ากี่ยกอะครับ
เตะห้าเรารับมัดหนึ่ง
เตะเป้า5 ยก รับบัตรอีก1
ครับผม
แล้วกระสอบอะครับ
กระสอบ5 ยกครับ
กระสอบ5ยก
ครับเราก็ลุกบ้าง
แล้วมีอะไร
30 นาทีครับ
แล้วก็ปั้ม30 นาทีใช่ไหมครับ
เราก็มาโค้งซ้ายโค้งขวาอีก
อ่าฮะ
3 ยก
น้ำหนักนี้ไม่มีปัญหาเนอะ
ครับไม่มีปัญหา
ไม่ต้องถามว่านักมวยร่างกายดีขนาดไหนซ้อมที่ไหนดูร่างกายเทรนเนอร์ดิ โอ้โหแน่นปึกเลย
ดูเทรนเนอร์ร่างกาย
ดีกับนักมวยบางคน
นี่ดากี้ ปกติเคยชกมากสุดกี่ปอนด์นะครับ100
120 121 22นี่ครับ
ก็ประมาณนี้ใช่ไหมครับ สบายสบาย ไม่ได้ใหญ่เกินนะ อันนี้เป็นเจ้าของยาสีฟันนะครับแต่ว่าช่วงหลังเขามาต่อยมวย
อ๋อเพราะยาสีฟันมันมีหลายยี่ห้อเข้ามาแข่งขัน
แต่กิน
เอางั้นนะเอกนะ แล้วตกลงวันเสาร์เป็นไงอ่ะ
วันเสาร์เหรอครับปิดตำนานครับ
ปิดแล้วเหรอ
ปิดตำนาน ไม่รู้ยังไงเหมือนกันพี่ ตัดไหม สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับ ต้นต่อกำชัย พี่สาววงศักดิ์จำนงนะครับพี่วันฉลองนะครับพี่พุทธิพงศ์พี่เบ้งซีเค ทุกท่านเลยนะครับ ผมประมาณนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะขออนุญาตไปสัมภาษณ์ พี่เบี้ยว แล้วก็เดี๋ยวรอพี่เพชรซ้อมเสร็จก็จะสัมภาษณ์เป็นเทปนะครับ แล้วก็จะเก็บไปฝากในแฟนเพจมวยไทย2000นะครับ วันนี้ขอบพระคุณทุกท่านมากนะครับที่ช่วยเข้ามาดู ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับเมื่อวานไปเพชรรุ่งเรืองมานะครับ วันนี้ก็มาดูการฟิตซ้อมของเพชร ลูกมะขามหวานหรือเพชรอพิมลศรีนะครับ ได้เห็นเนื้อตัวได้เห็นร่าง ได้เห็นการฟิตซ้อมนะครับระบบหายใจ และเดี๋ยววันอาทิตย์คงจะไลฟ์สด ส่งต่อข้อมูลกันนะครับที่ยังมีอยู่ แล้วก็ไม่ครบถ้วนนะครับ อ้าวคุณก๊อฟบอกว่าพี่เอกเสียงเบา ขอบคุณครับ อันนี้ได้ดีแล้วสมอทองมาแล้ว ขอบคุณครับ อ่ะเดี๋ยววันอาทิตย์คงไลฟ์สดส่งต่อข้อมูลกันอีกรอบนะครับรวมไปถึงมวยที่ชอบ กับเหตุผลที่ใช่ด้วยนะครับเน้นไปที่มวยไทย7สีนะครับ วันธรรมดานี่จะเช็คฟิตมวยไทย7สีและก็วันอาทิตย์จะวิเคราะห์วิจารณ์ผมจะโฟกัสไปที่มวยไทย7สีนะครับ อาทิตย์นี้ก็น่าดูมากๆนะครับคู่เอกไปเช็คฟิตมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทั้งเพชรรุ่งเรืองและก็เพชรอพิมลศรีวันนี้วันอะไรอ่ะวันนี้วันพุธวันนี้เขาจะซ้อมหนักเป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับแล้วก็จะเริ่มคุม น้ำหนักนะครับ121 ปอนด์นะครับ ปล่อยเพชรรุ่งเรืองเนี่ยอยู่ที่61 กิโลแล้วก็พี่เพชรอยู่ที่ประมาณ59 กิโลนะครับก็ห่างกัน2 กิโล นะครับ อ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับขอบพระคุณทุกท่านมากๆนะครับเดี๋ยวขอไปสัมภาษณ์แล้วเดี๋ยวก็จะโพสต์ลงในเพจ Muaythai2000 ในลำดับต่อไปนะครับ มวยไทยอย่าเสียที่นี้ก็รวยๆเฮงๆทุกท่านนะครับโชคดีทุกท่านไม่เจ็บไม่จนขอบคุณและสวัสดีครับ